เอาเข้ามาข้างหน้า อย่าให้ปากจม เป็นธรรมดาลูก เป็นธรรมดา เป็นธรรมดา หนึ่ง สอง ไป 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 มีว่ายด้วย มีว่ายด้วย มีว่ายด้วย
หลายอึกเลย
อ่ะ หนึ่ง สอง น้องนอน น้องนอน อย่าดิ้น ทำตัวแข็งๆ โอเค ลอยไปค่ะ ลอยไป เดี๋ยวพ่อช่วยตลอด พ่อช่วยน้องตลอด ไม่ต้องกลัว อ่ะ ลอย ลอย น้องต้องลอยอย่างนี้ นอน นอนลงไป นอน นอนลงไป โอเค น้องนอนลงไป หนึ่ง สอง พ่อปล่อยนะ หนึ่ง สอง โอเค แขนหลุดอีกแล้ว
มันทำไมไม่ลอยอ่ะ
ฮะ
มันทำไมไม่ลอยอ่ะ
ปล่อยเลย ไม่ห่วง
หนาวไหม โอ้ย ไม่ยังไงเนี่ย ไม่ยังไงเนี่ย เป็นตาย้านอยู่ เป็นตาย้านอยู่ อุ๊ย หัวถูกฟัน
ฮะ
หัวถูกฟันแม่สอง
ไหน เอา ลอยค่ะ ลอยโชว์ก่อน
เนี่ย มี
หนึ่ง สอง ลอยโชว์ ลอยโชว์
ดูแม่
ลอยโชว์ อย่าคว่ำไปข้างหน้านะ เอา หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง มา มา อย่าคว่ำมามากนะ อมน้ำนะ ปิดปากไว้ เออ ปิดปากไว้ นั่นแหละ เอาขาตี ขาตีมา ขาตี ขาตี
เออ ตี
ขาตี ขา ขา ใช้ขาตี
เออ
มา อย่าไปจับตะแกรงสิ ปากมันจม
ไม่เห็น
เฮ้ย เธอดิ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาตามสูตรพ่อ เอาขาตีมา ขาตีมา ขาตีน้ำมา
มีนาดูแม่
ฮะ
มีนาดูแม่
ปิดปากไว้ น้ำมันจะไม่ได้เข้าปาก ไม่ใช่ งับปากตัวเองไว้ งับปากตัวเองไว้
งับปากไว้
งับปาก งับปากอย่างนี้ ขาตีขามา จะไปหาใคร ตายูนอยู่ไหน ไม่มีหรอก หายูน ตายูน ใครอีก บูบี้ อ่ะตีขาตีขาตีขานั่นละตีขาตีขามาเห็นไหมมันเร็วมากเลยนอนตีขามา จับมาตีขามาตีขามาตีขามา ตีขานอนที่ลูกนอนนอนตีขามาตีขามา น้ำเข้าหูเหรอข้างไหน
น้ำเข้าหู
น้ำเข้าหูข้างไหนข้างไหนบอกพ่อก่อน ข้างไหนข้างไหน ข้างไหนข้างนี้นะเดี๋ยวพ่อทำให้ดูดูดูพ่อจะเอาน้ำออกจากหูให้นะ แป๊บนึงนะพ่อเอาน้ำออกจากหูให้พ่อทำพิธีก่อน
ออกไหม
ยัง ออกยัง
โอเคไหม ดีนะมันตื่น
ไม่รู้ ก็คือพี่น้องเลย คนชาวทำอะไร ไม่ขึ้นค่ะ
วนออก
ขึ้นบ่ไม่ขึ้นค่ะ
500ได้แล้ว500ได้แล้ว 500มาหาแม่
ไม่ขึ้นค่ะ ขึ้นบ่ไม่ขึ้นค่ะ
เออจังซั่นละเอามือมา
นะ
เอามือทางนี้ด้วย ตีมือเหมือนที่ตีในกระมังอ่ะเออ
แม่ทำก็ หุบปาก
แล้วก็บ้วนออก
หุบปากไว้ เป็นไงพ่อบอกแล้วน้องต้องทรงตัวให้อยู่ ต้องรู้จักทรงตัวอย่างนั้นเอาไม่อยู่ โอเคไหม ครับ ค่อยๆค่อยๆมา ตีขาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นะมันหันไปทางโน้นเหรอ
เนี่ย นั่งอยู่คนเดียวเป็นไงเป็นไง เป็นไง เอา น้ำหยัง น้ำเขาดังดิ เอาจับแขนพ่อไว้
ดูแว่นตา
เอาแว่นตาไป
เอาไว้น้ำ แล้วไปเดี๋ยวมันนั่ง ก็ตึงก็ตึง
จะโดนพ่อมันจะโดนกล้อง
มาลอยมาหาแม่ ลอยมา
ขวบกี่เดือนเนี่ย
เดือนหน้า2 ขวบ
ไม่เอาครับตอนนี้จะไปคนเดียวแล้วครับ ไม่สนใจใครแล้วครับ เอามาติดเครื่องใหม่ ลองดูใหม่นะ แล้วก็ดึงเครื่องก่อน เดี๋ยวก่อน เอาเสื้อเข้าไปก่อนเอาแขนเข้าไปก่อน
เดี๋ยวมันมาโชว์
เดี๋ยว
พร้อมยัง
หนึ่ง สองสาม เป็นไงเป็นไงโอเคไหม มาโอเค มา จะไปไหนจะไปไหนแว่นตาอยู่นี่ น้องทำตก ใครจะเก็บให้ ให้ใครเก็บให้ ให้ใครเก็บให้
เราไม่จมหรอกลูก พ่อเก็บหน่อยค่ะบอกพ่อเก็บให้ก่อน
เอา
เด็กก่อน
อยู่ในห้องเถอะลูก
นั่ง เอาพ่อ นั่งแบบ
รับแค่แล้วอ่ะเนี่ย
อย่าไปขยับอย่าไปขยับเยอะ
นั่งก่อน
เดี๋ยวก่อนจะปล่อยมือพ่อทำไม
ตกใจ
ตกใจ เออนอนดูนอนดูนอนให้พ่อดูสิ นอนให้พ่อดูหน่อย นอนลงไปเออนั่นแหละนั่นแหละตอน เหมือนที่พ่อพาทำ ปีนขึ้นไปแล้วกระโดดลงมา ปีนขึ้นไปแล้วกระโดดลงมา ปีนตรงไหน ไม่ต้องช่วย ปีนขึ้นไป กันไดมันมีให้ขึ้นอยู่นี่กันไดมันมีให้ขึ้นอยู่ตรงนี้
ดูแม่ไม่จะบอกเหยียบ
ตรงนี้ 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 น้องจะเข้าไปข้างใน
ครั้งแรกก็ต้องสอน
เอาขึ้นไป จับดีๆจับดีๆ
จับสองมือจับสองมือนี่จับตรงนี้จับตรงนี้ เอออันแรก
จับ เออ ด่าบนอ้อเธอนี่เนาะ
เอาไป โอ้โหลงไปร้อย
ยานตรงตรงนี้แหละ เดี๋ยวคิดชุดกัน นะ
มานะมา
มา
ไปเดินตรงนู้นดีกว่าเดี๋ยวมันเจอไอ้เนี่ยมาทางนี้ โดดมาถึงตรงนั้นมาเอาเนี่ย หนึ่ง สอง สาม อย่าหับอย่าหับ หนึ่ง
อย่าไม่ไงเลยหนึ่งสอง
สอง
ไม่ลงน้ำ
ลง
ไม่ลงก็อยู่นั่นแหละ
มา
ไม่ลงก็อยู่นั่น
ใจบอใจบอใจบอมา หนึ่ง สอง โอ้โห รับเอารับเอารับเอา เก่งจังเลย
โอ้ย มันก็อยู่ของมันได้
ไปสิคะ
พอยัง
ฮะ
พอแล้ว
ไปอาบน้ำ จะได้ไปเล่นชายทะเล
ไปเที่ยวทะเล
อ่ะโอเคไปเที่ยวชายทะเลไป
ไปทะเล
ไป
เอา
ไปไหนกันคะ
วันที่สองไปกินข้าวค่ะ ก็จะเดินดูมอไซค์นะระวังรถ
หาดทราย
อ๋อมันมีที่ลงอยู่ ของขยะเพียบเลย คนละเรื่องกันเลย
โอ้โห
เดินนั่งเล่นเฉยๆ แค่นี้แต่ขยะเห็นไหม มันไม่สะอาดนะลูก เห็นไหมเราจะไม่ทิ้งขยะลงทะเลนะคะ ไม่ทิ้งลงแม่น้ำด้วยนะคะ ใช่ตายแล้ว
ปูนี่แหละที่เราซื้อกินกัน
พ่อพ่อพ่อ
ลึก
น้องขายอะไรคะ ขายอะไรคะ กี่บาทคะ อันนี้กี่บาทคะ อันนี้กี่บาทคะ
นี่ ค่ะ
15 บาท 15 บาทเหรอคะ?